คือที่เก็บได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตัดขาเฉพาะดอกสวยๆนะคะ ฝนตกเห็ดบานไม่รู้แอบบานตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินตามล่าหาเก็บเห็ดในวันที่ฝนตกอีกแล้วนะคะ หมานหรือไม่หมานก็นี่ค่ะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างหลังป้าอ้นค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปติดตามชมคลิปด้วยกันเลยนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคนดอกแรกแหกหมานป๊อด เอากิ่งไม้หลบก่อนแน่ อุ้ยสวยค่ะ เจออีกดอกค่ะทุกคน เขาอยู่โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวโดดโดด ไหนอะ <laughs> ฝนตาลาย คือบรรยากาศมืดๆค่ะ อุ้ยสวย ฤดูเห็ดไวได้เก็บทีละดอกสองดอก ตัดขาไปเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเห็ดวายหรือป้าอ้นตาไม่ดีก็ไม่ทราบนะคะ กลุ่มนี้สามดอกค่ะ เสียดายมาก สองดอกยังพอได้ขานะคะ แต่ดอกนี้ หูดูค่ะ เขาล้มนะคะ แต่ขาเขาน่วมแล้วค่ะ เก็บสองดอกนี้ดีกว่า อืม ตอนแรกคิดว่าหนอนจะเจาะพรุนแล้วนะคะ ยังค่ะ อันนี้พรุนไม่เอ่ย อุ้ยยังแต่งได้ค่ะ อืม เก็บเห็ดท้ายฤดู เล็มมาก เล็มจนแทบไม่เหลือเลยนะคะ โอ้ย จะเจอดอกสวยๆ ใหญ่ๆกว่านี้ไหมน้อนี่เนาะ ดูค่ะ ดอกหนึ่งได้แค่นี้เอง ป้าทุกคนป้าอ้นเจอดงเห็ดอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เขาบานค่ะ เขาบานเรียงกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นนับให้ดูค่ะ เริ่มจากดอกนี้ก่อนเลยนะคะ หนึ่งดอก สองดอก อืม ดอกตุมๆเก็บไปก่อน เดี๋ยวป้าอ้นลืม สามดอก สี่ดอก ห้าดอก แล้วก็ยังมีทางนู้นอีกค่ะ เห็นไกลๆไหมคะ ก่อนจะไปทางไกลๆเก็บดอกใกล้ๆสวยๆนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวเขาอะไรนะคะ หลอกสายตานะคะ ดูค่ะ ป๊าด ป่านี้วันนั้นป้นมาเดินนะคะ เดินชนกับพี่คนไทย สามสี่ คนนะคะ ป่า สงสัยฝนตกพวกพี่ๆเขาเลยไม่ออกมา ตอนแรกป้าอ้นก็คิดว่าจะเห็ดจะวายไม่ได้เก็บแล้วนะคะ อุ้ย อันนี้เสียดายค่ะ กลวงมากแล้วนะคะ ยังมีใต้ต้นไม้อีกนะคะ ไปค่ะ อืม ก่อนไปใต้ต้นไม้ดูตรงนี้ก่อนจ้า วันนี้ให้ดูเห็ดพิการ อู้ อันนี้กลวงค่ะทุกคน ป๊อด อู้ ตรงนี้เยอะค่ะ นี่ได้ดอกอ่อนๆอยู่นะ นี่ค่ะ อู้ย ขาสวย มีทากด้วย ทากเดี๋ยวค่อย ดีดออก นี่ค่ะ แล้วก็นู่น น่าจะเป็นสองดอกสุดท้ายของกลุ่มนี้นะคะ ป๊อด อู้ย อีกดอกค่ะ กลุ่มห้าดอกตรงนี้ก็ต้องลุ้นขาค่ะ โอ้ย อันนี้ก็กลวงทาก ต้องมาตัดแต่งอีกเยอะเลย อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ขาแน่นนะคะ ขาแน่นหุ้นทุกคน เอาทากออก ไปลุ้นดอกแอ้งแม้งทางนู้นค่ะ โอ้ อันนี้ก็น่วมแล้วค่ะ ดูค่ะ เสียดายมาก แต่ดอกเล็กนั้นน่าจะได้นะคะ ดอกเล็กน่าจะได้ นี่ค่ะ อืม ได้แต่หมวกค่ะ นี่คือที่เก็บได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตัดขาเฉพาะดอกสวยๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเห็ด ดอกไม่สวยก็ตัดขาให้ดูเนาะ เพราะว่าดอกใหญ่ป้าอ้นต้องแต่งอีกรอบค่ะ ก็ถือว่าได้ ก็ถือว่าได้ ก็ถือพอว่าพอใช้ได้นะคะ ก็คุ้มค่าที่เปียกฝนอยู่ค่ะ ทุกทีเลยนะคะ หมานวันฝนตกค่ะ เพราะว่าเห็ดเขาออกวันฝนตกเนาะ ช่วงที่เดินกับคุณลุงรอบที่แล้ว แห้งๆก็ <laughs> กว่าจะเจอนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดขาเห็ดที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ เราไปลุ้นกันต่อค่ะ ว่าป้าอ้นจะหมานอีกหรือเปล่า ยังไม่กลับนะคะวันนี้ เดินต่อค่ะ วันนี้เสียดายมากค่ะ มาเจอแต่เห็ดที่เขาแก่ทิ้งเต็มป่า <laughs> อีกดอกหนึ่งก็แอ้งแม้งทางนู้นนะคะ โอ้ยเนาะ จะกลับบ้านแล้วไม่รู้ว่าจะเจอดอกสวยๆ อีกสักดอกไหมเนาะนี่เนาะ ดูค่ะ ว่าอันนี้ก็น่าจะสองดอกนะคะ อืม มีคนมาเก็บ อันนี้มีคนมาเก็บขึ้นนะคะ สงสัยเขาเก็บขึ้นแล้วเขาเห็นว่าแก่ <laughs> เพี้ยนอีกแล้ว เขาเห็นว่าแก่เขาเลยไม่เอากลับบ้านนะคะ ป้าอ้นโชคดีเจอดอกอ่อนอีกดอกนะคะ ดอกนี้น่าจะเป็นดอกสุดท้ายของวันนี้นะคะ ดอกสุดท้ายก็โอ้ยมาไม่ทันค่ะ พรุนอีกแล้วจ้า ตัดขาดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายแล้วกันค่ะ
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ